นูแต่งงานแล้วนะพ่อนี่พี่เตอ๋อทำงานอะไรแล้วรับจ้างขนของอะอดีอาชีพสุดจริตแป๊วกับมันมาเหรอนี่อาชีพกูนะเว้ยมึงหึงมึงก็ประสาทแดกและแปดร้อยนะราคาเดิม มไม่เคยคิดนอกใจพี่เตอ๋อเลยนยุ้ยแค่อยากทํางานหาเงินจะไม่ต้องอยู่กันเฮี้ยแบบนี้ไงเดี๋ยววันนึงพอมึงเจอไอ้ตัวรวยๆมึงก็จะทิ้งกูไปใช่ไหมแล้วมึงเลี้ยงกูได้ปะละ่ะไหวบ้าไหวสิไหวบ้าต <laughs> อนที่บ้านทําอะไรอะ <c oughs> แม่เป็นช่างแต่งหน้า <c oughs> แม่ส่งหนูไปเรียนโรงเรียนนั้นให้อายคนอื่นทำไมอะ เมื่อแม่ไม่มีปัญญาจ่ายค่าเธอเหมือนที่แม่คนอื่นเขาจ่ายให้ด้วยซ้ำถ้ารักไม่จริงสัญญาได้ปะว่าจะเลิกปนรอบนี้ปนได้เท่าไหร่กูให้มึงหมดเลยทุกคนก็มีเรื่องที่ไม่อยากบอกใครแค่นั้นแหละแปะออกมาจากไหนอะนี่มึงเปต้ปนใหม่ละใช่ปะ đã thăng lên đấy pa, đâu không để ở ai lại à? gì là